nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจตำนานของเทพองค์หนึ่ง ที่เอ่อภาพลักษณ์นี้ชัดเจนมากในความทรงจำของหลาย ๆ คนเลย เทพเด็กขี่กงล้อไฟ ถือทวนอัคคี
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ เรากำลังจะคุยกันถึงเทพนาจา
อืมนาจา
ค่ะ
ครับ
เทพองค์โปรดของหลายคนเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะคะ มาจากงานวิจัยเชิงลึกเลย เป็นดุษฎีนิพนธ์ที่ศึกษาเรื่องความเชื่อแล้วก็สัญลักษณ์ของนาจาโดยเฉพาะเลยค่ะทำให้เราได้มุมมองที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ข้อมูลที่รอบด้านจริง
อืม ดีเลยครับ
ๆ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจการเดินทางของนาจานะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เอ่อไม่ธรรมดาเลย เรื่องราวชีวิตที่สุดจะเข้มข้น พลังอำนาจต่างๆ จนถึงว่าทำไมตำนานนี้ถึงยังจับใจผู้คนอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือมีแง่มุมไหนที่เราอาจจะเก็บไปคิดต่อ หรือว่าเชื่อมโยงกับชีวิตเราในปัจจุบันได้บ้างค่ะ
น่าสนใจมากครับ เพราะนาจาอย่างที่บอกเป็นตัวละครที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ จากเทพที่เอ่อดูเหมือนจะมีรากในศาสนาฮินดูหรือพุทธเนี่ยกลายมาเป็นเทพนักรบสำคัญในตำนานจีน แล้วก็ในลัทธิเต๋าด้วย แล้วก็ยังปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปเรื่อย ๆ ตามยุคสมัย อย่างที่งานวิจัยชิ้นนี้เขาก็ชี้ไว้นะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยบางคนก็มองนาจาในฐานะคล้ายๆ กับซูเปอร์ฮีโร่ด้วยซ้ำไป
โหซูเปอร์ฮีโร่เลยนะคะ งั้นเราเริ่มตรงจุดกำเนิดเลยดีไหมคะ คือภาพที่เราคุ้นเคยเนี่ยเป็นเทพเด็กจีน แต่จริงๆ แล้วมีที่มาที่ซับซ้อนกว่านั้นหรอคะ
ใช่ครับ ภาพจำคือเทพเด็กจีนผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เนอะที่คนจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีนในบ้านเราก็นับถือกันมาก เชื่อว่าเป็นเทพที่คอยช่วยเหลือปกป้อง คุ้มครองผู้คนอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามองย้อนไปในงานวิจัยเนี่ยจะพบข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจมากๆว่าเออนาจาอาจจะมีต้นเขาที่เชื่อมโยงไปถึงเทพฮินดูองค์หนึ่ง ชื่อณละกุเวน
นลักกุเวน จากอินเดียเหรอคะ
เดินทางเข้ามาเอ่อผสมผสานกับความเชื่อท้องถิ่นในจีน ช่วงราชวงศ์ถังนู่นเลยครับ
โห การเดินทางข้ามวัฒนธรรมแบบนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วจากเทพที่มีกลิ่นอายอินเดีย กลายมาเป็นเทพจีนที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ได้ยังไงคะ
เป็นกระบวนการปรับเปลี่ยนแล้วก็ผสมผสานทางวัฒนธรรมที่เอ่อใช้เวลาพอสมควรเลยครับ ในจีนเนี่ยตำนานนาจาก็ถูกนำไปผูกโยงกับบุคคล หรือเทพเจ้าที่คนจีนรู้จักดีอยู่แล้ว อย่างท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งเป็นเทพผู้พิทักษ์ตามความเชื่อพุทธมหายาน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ การเชื่อมโยงเข้ากับหลี่จิ้ง
หลี่จิ้ง ท่านแม่ทัพ
ใช่ครับ แม่ทัพคนสำคัญในประวัติศาสตร์สมัยถัง ซึ่งต่อมาก็ได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้านะครับ ทำให้ตำนานเล่าว่า นาจาคือบุตรชายคนที่สามของแม่ทัพหลี่จิ้งกับฮูหยินยิน
อ๋อ มีครอบครัว มีพ่อมีแม่
ครับ มีพี่ชายด้วย คือจินจ่ากับมู่จ่า การสร้างความสัมพันธ์แบบครอบครัวแบบนี้ ก็ทำให้เรื่องราวของนาจาเข้าถึง และก็เป็นที่ยอมรับในสังคมจีนได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แม้แต่ชื่อเองก็ค่อยๆ เพี้ยนไปนะฮะ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนจากการทับศัพท์ภาษาต่างถิ่น จนมาเป็นนาจา หรือเหนือจาที่เราคุ้นหูกันนี่แหละครับ
อืม ฟังดูเป็นการปรับตัวของตำนานที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องราวชีวิตของนาจาที่ว่ากันว่าโลดโผนมาก เริ่มตั้งแต่ตอนเกิดเลยใช่ไหมคะ ที่ว่าไม่เหมือนคนทั่วไป
ใช่ครับ ตามตำนานที่เอ่อที่ดังที่สุดเลย ซึ่งอยู่ในวรรณกรรมเรื่องห้องศิลป์เฟิงเสินยานยีนะครับ ที่มีอิทธิพลมาก ๆ ต่อภาพจำของนาจาเลยเนี่ย เล่าว่าแม่ของนาจาคือฮูหยินยิน ตั้งท้องนานผิดปกติมากครับ
นานแค่ไหนคะ
ถึง สาม ปีกับ หก เดือนเลยครับ
โหสามปีหกเดือน
ครับ แล้วพอคลอดออกมาเนี่ยกลับไม่ได้เป็นทารก แต่เป็นก้อนเนื้อกลม ๆ เลยครับ สร้างความตกใจให้กับพ่อแม่มาก
ก้อนเนื้อเลยเหรอคะ แล้วแล้วกลายเป็นนาจาได้ยังไงคะ
ๆ คือพูดคือหลี่จิ้งเนี่ย ตอนแรกเข้าใจผิด คิดว่าเป็นปีศาจก็เลยใช้กระบี่ฟันก้อนเนื้อนั้นเลย
อ้าว
แต่พอฟันออกปุ๊บ ข้างในกลับเป็นเด็กทารกกระโดดออกมา ซึ่งก็คือนาจานั่นเองครับ
โห เกิดมาก็ผาดโผนเลย
ใช่ครับ แล้วต่อมาก็มีเซียนไทอิเจินเหรินซึ่งต่อมาเป็นอาจารย์ของนาจานะครับ ท่านก็มารับเป็นศิษย์พร้อมกับมอบของวิเศษให้ติดตัวแต่เด็กเลย
ให้มาตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
มีวงแหวนจักรวาล Universe Ring กับผ้าแพรป่วนฟ้า Red Armillary Sash ครับผมสองสิ่งนี้เลยครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหญ่โตต่อมา
อืม มีอาวุธวิเศษตั้งแต่เด็กเลย แล้ววีรกรรมหรือบางคนอาจจะเรียกว่าวีระเวรก็ได้นะ ที่สร้างชื่อมากๆ คือ ตอนนาจาป่วนทะเลใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ ตอนนั้นนาจาอายุแค่ เจ็ด ขวบเองครับ ด้วยความซุกซน แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ถึงพลังอำนาจของวิเศษที่ตัวเองมี ก็ไปเล่นน้ำทะเล แล้วเอาผ้าแพรป่วนฟ้าเนี่ย ไปแกว่งล้านในน้ำ
ค่ะ
ความแรงของผ้าแพรวิเศษนี่มันสะเทือนไปถึงวังมังกรใต้ทะเลเลยครับ
โอ้โห
ครับทำให้พวกทหารยามของวังมังกรอย่างยักษ์หลีเกินเนี่ย ก็ขึ้นมาดูมาสอบถาม นาจาก็เกิดการต่อสู้กัน แล้วด้วยความที่เป็นเด็กใจร้อนมีฤทธิ์มาก ก็พลั้งมือสังหารทหารยามของวังมังกรไป
แค่นั้นก็น่าจะเรื่องใหญ่แล้วนะคะ แต่มันเหมือนจะบานปลายกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะว่าเมื่ออ่าวปิ่ง โอรสองค์ที่ สาม ของราชามังกรทะเลตะวันออกอ่าวกวง ขึ้นมาสืบเรื่องแล้วก็คิดจะมาเอาเรื่องนาจาให้ได้ ก็เกิดการปะทะกันอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าเดิมอีกครับ นาจาต่อสู้แล้วก็เอ่อสังหารอ่าวปิ่งไปอีกคน
สังหารโอรสราชามังกรเลย
ครับผม แถมในตำนานบางฉบับยังเล่าแบบดุเดือดเลยนะฮะว่านาจาเนี่ยดึงเส้นเอ็นมังกรของอ่าวปิงออกมาด้วย
โห ฟังดูรุนแรงมากๆเลยค่ะ สำหรับเด็กอายุเจ็ดขวบ ผลกระทบที่ตามมาคงหนักหนาสาหัสเลยสิคะ
ราชามังกรเอากวงเนี่ยโกรธแค้นสุดขีดเลย ไม่ใช่แค่ลูกชายตายแต่ยังเหมือนเสียเกียรติภูมิอย่างรุนแรง ก็เลยขู่ว่าจะถล่มเมืองเฉินถงกวนที่หลี่จิ้งปกครองอยู่เนี่ยให้ย่อยยับเลย แล้วก็จะนำเรื่องขึ้นไปฟ้องร้องต่อองค์เง็กเซียนฮ่องเต้บนสวรรค์ด้วย
ค่ะ
ทำให้หลี่จิ้งแล้วก็ชาวเมืองทั้งหมด ตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงเลยครับ
อืม อือหือ สถานการณ์กดดันขนาดนี้ แล้วนาจาแก้ไขปัญหายังไงคะ
ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญแล้วก็สะเทือนใจที่สุดในชีวิตของนาจาเลยครับ คือเพื่อไม่ให้พ่อแม่แล้วก็ชาวเมือง ต้องเดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวเอง นาจาตัดสินใจรับผิดชอบด้วยวิธีที่เอ่อเด็ดเดี่ยวแล้วก็รุนแรงที่สุดคือการเฉือนเนื้อคืนแม่ เลาะกระดูกคืนพ่อ
ฮะ อะไรนะคะ เฉือนเนื้อคืนแม่ เลาะกระดูกคืนพ่อ
ครับ ซึ่งมันก็หมายถึงการฆ่าตัวตายนั่นเองครับ เพื่อยุติความขัดแย้งทั้งหมด แล้วก็เป็นการแสดงความกตัญญูในรูปแบบที่น่าเศร้าที่สุด
โห
ฉากนี้มันสะท้อนความตึงเครียดทางจริยธรรมอย่างมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องความรับผิดชอบ ความกตัญญู แล้วก็ความขัดแย้งกับอำนาจของผู้เป็นพ่อในสังคมแบบเดิมๆอะครับ
เป็นการตัดสินใจที่น่าเศร้าแล้วก็ต้องใช้ความกล้าหาญมากๆจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องราวของนาจาจบลงตรงนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ยังครับยังไม่จบแค่นั้น โชคดีที่อาจารย์ของเขาคือเซียนไทอี่เจินเหรินเนี่ย ท่านมองเห็นว่านาจายังมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำเพื่อบ้านเมือง แล้วก็เห็นใจในชะตากรรม ก็เลยใช้ปาฏิหาริย์แล้วก็ความรู้ด้านสมุนไพรชั้นเซียนเนี่ยนำรากบัวแล้วก็ใบบัวมาประกอบกัน สร้างเป็นร่างใหม่ให้นาจาครับ
เกิดใหม่จากดอกบัวเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นการเกิดใหม่เชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆเลย นาจาฟื้นคืนชีพขึ้นมาในร่างใหม่ที่เกิดจากดอกบัว ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ การเกิดใหม่ครั้งนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ได้ชีวิตกลับคืนมานะฮะ
ค่ะ
แต่ยังได้รับพลังและก็อาวุธใหม่ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวไปเลย นั่นก็คือทวนอัคคี Fire Tip Spear และก็กงล้ออัคคี Wind Fire Wheels ที่ใช้เป็นพาหนะเหาะเหินไปไหนมาไหนได้
อ๋อกงล้อที่ขี่เท่ๆ นั่นเอง
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยจากเด็กเจ้าปัญหา กลายมาเป็นเทพนักรบอย่างเต็มตัวครับ
พอได้ร่างใหม่จากดอกบัวแล้ว ภาพลักษณ์ของนาจาก็เปลี่ยนไปเลยสิคะ กลายเป็นเทพนักรบอย่างที่ว่า
ถูกต้องครับ นาจาในร่างใหม่นี้ แข็งแกร่งกว่าเดิมมาก แม้รูปลักษณ์ภายนอกยังคงเป็นเทพวัยเยาว์แต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ดุดันและก็เก่งกาจในการต่อสู้มาก อาวุธคู่กายก็คือทวนอัคคี กับกงล้ออัคคีที่ใช้ได้คล่องแคล่วว่องไว กลายเป็นภาพจำของนาจาที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยครับ
เคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะว่า นาจามีความสามารถพิเศษอื่น ๆ ด้วย อย่างการแปลงกายได้หลายหัวหลายแขน อันนี้มาจากไหนหรอคะ
อ๋อครับ มีการกล่าวถึงในตำนานหลาย ๆ ฉบับเลยครับ อย่างในเรื่องหงศิลเอง หรือแม้แต่ในเรื่องไซอิ๋วที่นาจาก็ไปปรากฏตัวด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการบรรยายถึงความสามารถในการจำแลงกายเป็นสามเศียรหกกร หรือบางทีก็ว่า แปด แขน เพื่อให้สามารถใช้อาวุธวิเศษหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ในการต่อสู้กับศัตรูที่เก่งกาจมากๆ
โห เก่งจัง
ครับ เป็นการเน้นย้ำถึงพลังอำนาจที่เหนือมนุษย์ ในฐานะเทพสงครามอะนะครับ
แล้วหลังจากได้ร่างใหม่พลังใหม่แล้ว บทบาทของนาจาในตำนานเป็นยังไงต่อคะ
ในเรื่องห้องศิลป์ซึ่งถือเป็นเวทีหลักของนาจาเลยนะครับ เขาได้กลายเป็นกำลังสำคัญในกองทัพของเจียงจื่อหยา
อืม เจียงจือหยา
ครับ ผู้ที่ได้รับมอบหมายจากสวรรค์ให้มาปราบฮ่องเต้โจ้แห่งราชวงศ์ซาง ซึ่งเป็นทรราชกดขี่ข่มเหงประชาชน นาจาได้แสดงฝีมือในการรบหลายครั้งเลยครับ ร่วมกับเหล่าเทพและเซียนองค์อื่น ๆ ช่วยให้กองทัพของเจียงจือหยาได้รับชัยชนะ และก็มีส่วนสำคัญในการสถาปนาราชวงศ์โจขึ้นมาแทน
ค่ะ
บทบาทนี้ก็ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของนาจา ในฐานะเทพผู้พิทักษ์ความยุติธรรม ที่มีความกล้าหาญไม่เกรงกลัวต่ออำนาจชั่วร้ายครับ
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว นาจาเป็นตัวละครที่มีมิติจริง ๆ นะคะ มีทั้งความผิดพลาด ความหุนหันพลันแล่น การเสียสละ แล้วก็การเติบโต ทีนี้ลองมาเชื่อมโยงกับชีวิตจริงดูบ้างค่ะ โดยเฉพาะกับคนในวัยทำงาน ช่วงอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่อาจจะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือเผชิญความท้าทายต่างๆ ในชีวิต มีแง่มุมไหนจากเรื่องของนาจา ที่อาจจะสะท้อนหรือให้ข้อคิดกับคนวัยนี้ได้บ้างคะ
มีหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยครับ ที่งานวิจัยนี้เขาวิเคราะห์ไว้นะครับ ประเด็นแรกที่ชัดเจนมากๆเลยคือ การท้าทายกรอบและลิขิตคำนาจาเนี่ยไม่ได้ยอมรับสถานะตัวปัญหา หรือโชคชะตาที่คนอื่น หรือแม้แต่พ่อตัวเองมองมา แต่พยายามที่จะกำหนดเส้นทางของตัวเอง โดยเฉพาะหลังจากการเกิดใหม่
อืม
ยิ่งในยุคหลังๆเนี่ยมีการตีความเรื่องนี้ชัดขึ้น อย่างในแอนิเมชันเรื่องดังก็มีประโยคที่ว่า ชะตาข้าข้าลิขิตเอง อะไรแบบนี้
ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
แนวคิดนี้อาจจะโดนใจคนวัย สามสิบถึงสี่สิบ ที่อาจจะกำลังรู้สึกว่าตัวเองถูกจำกัดด้วยความคาดหวังของสังคม หรือกรอบเดิมๆในที่ทำงาน หรือแม้แต่ในครอบครัว การลุกขึ้นมาตั้งคำถาม แล้วก็พยายามสร้างเส้นทางของตัวเองแบบนาจารเนี่ย ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจได้นะครับ
เหมือนการไม่ยอมให้สถานการณ์หรือคำตัดสินของคนอื่นมากำหนดตัวตนของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำนองนั้นเลยครับผม ประเด็นต่อมาคือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน โดยเฉพาะกับผู้มีอำนาจหรือครอบครัว คือความขัดแย้งระหว่างนาจากับพ่อหลี่จิ้งเนี่ยเป็นแกนหลักของเรื่องเลย มันสะท้อนปัญหาคลาสสิก เรื่องช่องว่างระหว่างวัย การสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ความคาดหวังที่สวนทางกัน แล้วก็การดิ้นรนเพื่อการยอมรับ
อืม จริงค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่คนวัย สามสิบถึงสี่สิบ จำนวนมากก็กำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับพ่อแม่ที่อาจจะเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเราโตขึ้น หรือความสัมพันธ์กับหัวหน้างาน หรือโครงสร้างอำนาจในองค์กร การเรียนรู้ที่จะจัดการความสัมพันธ์ที่เอ่อเต็มไปด้วยความคาดหวังและความกดดันเหล่านี้เนี่ยเป็นทักษะสำคัญของวัยนี้มากๆ ซึ่งเรื่องของนาจาก็สะท้อนปัญหานี้ได้แหลมคมทีเดียวครับ
ประเด็นเรื่องพ่อลูกนี่เข้มข้นจริง ๆ ค่ะ แล้วมีมุมอื่นอีกไหมคะ
มีครับการเรียนรู้เรื่องผลกระทบของการกระทำและความรับผิดชอบครับ คือวัยเด็กของนาจาเนี่ยเต็มไปด้วยการกระทำที่หุนหันพลันแล่น เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงกระทบคนรอบข้าง
ค่ะ
การที่เขายอมสละชีวิตตัวเอง แม้จะเป็นวิธีที่รุนแรงมาก แต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบต่อผลของการกระทำนั้นอย่างถึงที่สุดสำหรับคนวัยทำงานอย่างเราๆเนี่ย การตัดสินใจต่างๆ ของเรามันมีผลกระทบที่กว้างขึ้น ทั้งต่อทีม ต่อองค์กรหรือต่อครอบครัว การตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วก็การเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อผลที่ตามมาทั้งดีและร้ายเนี่ย เป็นส่วนสำคัญของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเลยครับ
อืม
และที่ต่อเนื่องกันก็คือ การเติบโตผ่านวิกฤตและการเริ่มต้นใหม่ครับ การที่นาจาได้เกิดใหม่จากดอกบัวเนี่ย มันไม่ใช่แค่การชุบชีวิตด้วยเวทมนต์นะฮะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการได้รับโอกาสครั้งที่สอง การล้างมลทินจากอดีต และการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากผ่านความเจ็บปวดหรือความผิดพลาดครั้งใหญ่
ค่ะ
คนในวัย สามสิบสี่สิบ อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ล้มเหลว ผิดหวัง หรือวิกฤตส่วนตัวมาบ้าง เรื่องราวของนาจาอาจจะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่า ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบเสมอไป แต่สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปสู่เวอร์ชันที่ดีขึ้นของตัวเองได้
เหมือนกับว่าความเจ็บปวด หรือความผิดพลาดมาหล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ทำนองนั้นเลยครับ แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องความกล้าหาญที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากที่นาจาได้เกิดใหม่ แล้วก็เข้าร่วมกองทัพธรรมะ เขาก็ต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อโค่นล้มทรราช การมีความเชื่อมั่นในบางสิ่ง และกล้าที่จะลงมือทำแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก ก็เป็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชม และก็ยังคงสำคัญเสมอ ไม่ว่ายุคสมัยไหนนะครับ
มีคำพูดหรือแนวคิดอะไรที่สรุปบทเรียนจากนาจาได้คมๆบ้างไหมคะ
มีข้อความหนึ่งในงานวิจัยที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็จับใจความได้ดีครับ อาจจะไม่ได้เป็นคำคมเป๊ะๆนะครับ แต่เป็นการสรุปที่ว่า เส้นทางการเป็นฮีโร่หรือการเติบโตที่แท้จริงนั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ต้องผ่านการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก และความท้าทายด้วยตัวเอง
อืม
มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็เป็นความจริงที่ว่าความสำเร็จหรือความแข็งแกร่งที่น่าชื่นชมเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ มันมาจากการต่อสู้ การเรียนรู้ การล้มแล้วลุกขึ้นใหม่
ซึ่งเส้นทางชีวิตของนาจาก็แสดงให้เห็นภาพนี้ได้อย่างชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่เด็กจนโต
จริงด้วยค่ะ การเดินทางของนาจาจากเด็กเกเรสู่เทพผู้พิทักษ์ มันสะท้อนการเดินทางของชีวิตคนเราเหมือนกันนะคะ ที่ต้องผ่านบทเรียนต่างๆ กว่าจะเติบโตแล้วก็ค้นพบตัวเองได้จริง ๆ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของเทพนาจา ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจ การเดินทางข้ามวัฒนธรรม สู่ตำนานชีวิตที่ทั้งดราม่าเข้มข้น มีทั้งความผิดพลาด การเสียสละ การเกิดใหม่ แล้วก็การต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ จนถึงแง่คิดต่างๆ ที่เราอาจจะนำไปปรับใช้ หรือขบคิดต่อในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ
ใช่ครับ นาจาเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความเป็นมนุษย์สูงมาก ทั้งความขบถ ความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น แต่ก็มีมุมที่อ่อนไหว แล้วก็เคยผิดพลาดทำให้เขายังคงเป็นที่รักและเคารพศรัทธามาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะในรูปของเทพเจ้าตามศาลต่างๆ อย่างที่งานวิจัยกล่าวถึงศาลเจ้าที่ชลบุรี ก็มีคนศรัทธาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
หรือการถูกนำมาสร้างสรรค์ใหม่ในสื่อสมัยนิยม ทั้งการ์ตูนภาพยนตร์ ที่ยังคงเล่าเรื่องราวของเขาในมุมมองที่แตกต่างออกไป ให้เข้ากับยุคสมัยอยู่เรื่อยๆครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดนี้ ตำนานเก่าแก่อย่างเรื่องของนาจา จะถูกเราตีความ เล่าใหม่ หรือหยิบยืมแง่มุมไหนมาใช้ เพื่อให้ยังคงความหมาย แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ๆ ต่อไปได้อีก และเทพน้อยขี่กงล้อไฟองค์นี้ จะโลดแล่งต่อไปในจินตนาการของผู้คนในรูปแบบไหนอีกบ้างในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้เวลาของการพูดคุยเจาะลึกก็หมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ